สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้เซฟเด็กอัจฉริยะนะครับ วันนี้น้องเซฟ เจ้าของช่องจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ
ฉันฉันว่ามันไม่ชอบฉัน
วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตน้องเซฟนะครับ
สนุกมากใช่ไหม นี่
อ่า
โอ้
ตอนนี้
เปลี่ยนที่ดีกว่า อันนี้เจอเหมืองใต้น้ำไม่เอา
เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
ไหมครับ
ไม่ครับ
Minecraft นี่
โอ้จริงดิ
เปลี่ยนทางดีกว่า โอ้โห ทางนั้นไม่
เล่นยากไหม Minecraft
เออ ถ้าเล่นโหมด hardcore ก็ยาก
ใช่ยากมาก
เออโต๊ะครับมาเอาไว้แล้วก็สร้างที่ขุดเพิ่มแล้วก็เออเออ แล้วก็โบโบแล้วก็
อะไรบัววะ
สร้างหาเออสร้างเออคอสหน่อย ก็นี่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 แล้วก็สร้างที่ขุดมาอีกสัก สองอัน
เจอเหล็กเจอเหล็กบ้าง
แล้วพวกเขายังอยู่กับ ซี ไอ เอ และ
ทำต่อ
น็อกลิสก็ยังสาบสูญ
อืม เราต้องใช้ที่ขุด
ตอนนี้เล่นเล่นด่านไหนอยู่
Survival
อืม
ฮัลโหล
ถามคนถามคนนั้นเพื่อนตอบเฉย
แมคเกเรตส่งข้อความเตือนทานิเรื่อง
เขากำลังใช้สมาธิในการเล่นเกมอยู่นะฮะ
ต้องเรียกว่าการขุดเหมือง
หืม กำลังมีสมาธิในการเล่นเกมนะ
ส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายด้วยฟา
เซฟ เมืองเนี้ยคือเมืองใต้น้ำ
อ่าฮะ
ใช่ขุดไปทางไหนก็เจอแต่น้ำอ่ะ
ชัดเจนเลยใช่ไหม
เมืองใต้น้ำจริงๆด้วย คือลงไปมีน้ำเลยอ่ะ
มีแต่น้ำอ่ะ
ข้าจะตามเจ้าไป เจ้าลงไปทางไหนอ้อทางนี้ ขุดเป็นขั้นบันไดงั้นหรือ
ใช่แล้วก็มาเจออ่ะ
อืมใหญ่อยู่นะเนี่ยเออ
อาจจะต้องใช้ทีมค้นหาหลายสัปดาห์เรามีไม่ถึงสามชั่วโมง
ดีจ้า จ้า ขุดทางอยู่งั้นหรือ
เย่
โอ้
โอ้เจ้าจะมาแย่งโครงข้าหรือ
ไม่อ่ะเนี่ยทำไมมุมปากคอด เราจะเจอเพชรหรือไม่
ไม่หรอก
หรือเราจะไม่เจอ
อีพีนี้ไม่เจอหรอก
แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอเออเหล็กเลย
ใช่ก็ก็ถึงบอกไงว่าอีพีนี้ยังไม่เจอหรอก เข้าใจไหมฮะ
ถ้าเจอก็ขุดไม่ได้
ใช่
ว้าว
เข้าใจไหม
เนี่ยถ่านทำไมไม่ขุดเนี่ย
อะ สำรวจอยู่ว่ายังไม่ได้ขุดโห
อืม อืม เออเออ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
อะไร
มีเห็ดด้วย
วัด
เดี๋ยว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 ค่อยเข้าไปสำรวจ เดี๋ยวขอสำรวจข้างนอกให้เสร็จก่อน โอ้ ใหญ่มาก โอ้ มันก็ไม่มีอะไร เดี๋ยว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 
ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสต้องจุฬาเฮิร์บช่วยลดเลือนฝ้า
เดี๋ยว
ก็จุฬาเฮิร์บลำไยช่วยลดเลือนริ้วรอย
ขุดหินจะแตกแล้ว
มันก็แค่บล็อกอย่าง
ทาด้วย
เฮ้ยเจอเหล็กแล้ว โอ้โหที่ขุดแตกพอดี
เอาเอาไหมเอาไหมมีที่ขุดหินเยอะแยะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีโต๊ะครับอยู่
สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหเจอเหล็กแล้วว่ะ
เป็นเหล็กเป็นการหาเหล็กที่หาได้ยากแบบ
เพิ่งเจออ่ะสองก้อน
เออเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เออว่ะ
เออว่ะแม่งไม่ได้
เฮ้ยดูดิดูก่อนดูก่อน ออกไปดูดิ
เจ้านั่นน่ะ
ไว้ โอ้เหล็กสองก้อนว่าซ่านโย่
ว่าซ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ทำไมมีแค่เนี้ย
เดี๋ยวหาเหมืองให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเออ โอ้ โอ้ย ตอนเนี้ยเราควรสร้างบ้านที่นี่มาก
ว่าถ้ำดีจัดเลย
ๆนี่
เฮ้ยเลวิน
โอ้โหแม่ง
เลวินคืออะไรครับ
เล มันเป็นพื้นที่รอยแยกแบบลึกๆแต่อันเนี้ย
เหวลึก
อืม
มันเจอกันสองต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซฟรู้ไหมว่าเลวินคืออะไร
เหวลึก
แบบที่เพื่อนพูดปะ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ อืม
ไหนไปดูสิ
แต่อันนี้มันเป็นเลวีนแบบอยู่ในถ้ำแต่มันมีเลวีนแบบอยู่ข้างนอกอ้อเจอเหล็กแล้ว
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีอยู่ แต่ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวตก ขอสำรวจก่อนสิ ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ แต่เลวีแบบเนี้ยมันควรจะมีแบบ
เออมากสุดก็เลสโตนละมั้งไม่ก็ลาพิษอะ
สนับสนุนโดยพิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น
เออเออ
เป็นไงบ้างวะ
ไวสปา
โอ้ เหล็กโอ้
โอ้
โอ้
เริ่มวิตกกันมากแล้ว นายเจออะไรหรือยัง
แล้ว
ฮะ
ยังมีอีก
โอ้ยอะไรวะเนี่ยไอเหมืองนี่
ถ่ายดาวเทียม
เหมืองนี่
ในช่วงสามนาทีหวังว่าเราจะ
นี่คือ react ในการเล่นเกมนะครับ
อุ้ยโอ้โหเหล็กเพียบ
นายเจออะไร
เหล็กเยอะมาก
เกมที่น้องเซฟเล่นก็คือ Minecraft นะ
ที่จะจับภาพช่วงเวลา
ดูข้างบนดิเหล็กเพียบเลย
ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะนั่นอะไร รถอีกคัน เขาอาจจะ
ได้เหล็กมาสิบสองอัน
ตูมขนาดนี้
เดี๋ยวขอปิดทางนี้ไว้ก่อนเนี่ยทางที่มันเป็นหินที่มันเป็นรอยแตกๆเนี่ยมันมีทางเหมืองเพิ่มนะเดี๋ยวปิดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งตกลงไปแม่งมีร้องอ่ะ
เรียบร้อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอปักท็อตเอ่อไอ้นั่นก่อน
โอเคข้างบนหลุดหมดละ
ข้างล่างเออเพิ่งหลุดเหล็กยังหลุดไม่หมด
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเยอะเยอะมาก
เฮ้ยโอ้โหข้างบนอีก ข้างบนมีอีก
เนี่ยพอจะเจอมันก็
ขนาดนี้
โอ้เหล็กอีกแล้วอ้าวไม่เห็นอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นนี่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  เฮ้ยเนี่ยเหล็กอยู่เนี่ยหนึ่งอันเนี่ยไม่เอา
ก็ขุดไปดิ ข้างบนมีไง มาข้างบนอยู่
โอ้ใช่หนึ่งอันจริงๆด้วย
<laughs>
โอ้หนึ่งอันจริงๆด้วยโอ้โหพยายามจะขุดดูโอ้โหไม่มีอะไรเลย
โล่งครับ
ริกไร ทีซี เห็นไอแลนด์ฮอปเปอร์ลดลงครึ่งดาว
เอ้ยโยมีแค่นี้เองเหรอ
เห็นแล้วล่ะ
สิบห้าก้อน
ความคิดเห็นจากผู้ใช้ชื่อเค
ก็ถือว่าใช้ได้
เค ห้าสิบสี่ ด้วย
เฮ้ย
ใช่ไหม
โอเคไว้พวกนายค่อยมาคุยกันหลังไมค์ได้ไหม
ทำไม
เรามีเวลาจำกัดทำไมเรา
ตกเหรอ
ใช่
ต้องการ เอส ดี card
โอเคขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
เอส ดี card
แต่ทำไมหลงนะ
ที่แมกการเร็ตให้นาย
ก็เหมือนแค่นี้จะหลงได้ไง
ฉันทำธุรกิจอาหาร
เมืองแค่นี้จะหลงได้ไงพูดมาได้
<laughs>
จะไปดูว่ามีอะไรเพิ่มหรือเปล่า
เขามอบให้นายโอเคเรากับ
ได้
ไฟว์ โอ อยู่ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวขอสำรวจเพิ่มก่อน
ตอนเช้าแล้วนะ
ไม่เอานะ
อุ้ยอู้เหล็กเพิ่มว่ะ
เขาอาจตายในสองชั่วโมงถ้านายยังดื้อดึง
เขาพูดจริงนะแมกนัมกับฮิกกินส์ร่วมมือกับทานี่และควินจาก ไฟว์ โอ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเดินมาสุดยังมีเหมืองอีกอะ
เออเอาเข้าไปเหมืองนี่ หรือว่ามันเป็นโชควะ โชคดีเกิน
เออได้
โอ้ เลมินอีกแล้วครับพี่น้อง
เอ้ย
เลมินสามอันติด
ในในคลิปเดียว
ดูแลมันด้วยนะฉันสาบานกับแมคคาเรตว่าจะปกป้อง
เออเหล็กตรงนั้นเออไม่เห็นได้ไงวะ
กับทีซีนะ
ตาบอดแน่เลย
สงบศึกนะ
อย่าตกลงไปแล้วกันถ้าตกลงไปกูมีตายแน่นอน
อ้าวมีเหล็กอีก เยอะแยะไปหมด
ใช่มันยังไม่จบหรอก
โอ้ยตอนนี้ทำเกาะได้ทั้งตัวแล้วอะ ยี่สิบสี่อันละ
ตกลงไปนะตกลงไปมีร้องอ่ะ ของหายอ่ะ
ตัวแตก กระโดดไปตัวแตกเลยอะ
โอ้ยอย่างน้อยมันก็มีสองอันอ่ะ เฮ้ยสามอ่ะ
โอ้โห ขึ้นมาอีกทีมันอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย
อยู่มันซับซ้อนมันแย่แค่ไหน เอาจริงๆนะ
ปักเขาแต่ไว้อยู่อ่ะน่าจะเห็นอยู่นะ
เรามีไม่ถึงวัน
อ๋อโห ยังไก่เลยนี่
ไม่แขกต้องเข้าทางประตูหน้า
โอ้ มันออกมาตั้งแต่ตอนเจอแกะรอบแรกเลยอะ นู่นไง
เดี๋ยวเอาไปทำเอาไปทำที่ตาขนแกะก่อน
ใช่ไง นั่นแหละอย่างแรกที่เราต้องทำปรับโหมด easy ได้เลยน้อง
โอ้ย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 
คุณพานรู้มาได้ไง
โอ้ย รู้แต่ อยู่ในเหมืองนะอย่างนี้
<laughs> ก็ขึ้นมาดิ
แป๊บนึงขอสำรวจเพิ่มก่อนเพราะจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหลง
ผมได้รับแจ้งข้อมูลเพื่อนใหม่คุณจาก ไฟว์ โอ
เฮ้ยไม่น่าจะหลงเดี๋ยวดูก่อน
อยู่กับพวกเขาเมื่อวานคุณอาจจะรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ผมช่วยคุณไม่ได้
โอเค กลับดีกว่าเพราะแม่งจะหมด
ทานี่จอดอยู่ทางเข้าฝั่ง
เจ็บ โอ้ไม่เจ็บโอ้
ซี ไอ เอตามล่าพวกเขา ผู้ว่ารัฐก็สั่งให้ตำรวจช่วยโดยห้ามถ่ายขอแนะนำให้คุณเอารถไปซ่อนจนกว่าเรื่องจะสงบ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ เออใช่มีทางใหม่อีกอะ
ทางใหม่เยอะมากคือบอกเลย
ทำไมถึงบอกนะ
แล้วตอนนี้ก็ลงด้วย
ผมเข้าใจในการตามจับไฟว์ โอ โดยไม่มีเหตุผลและไร้คำอธิบาย
อ๋ออันนี้ทางต่อมาข้างล่างตรงเลวีนี่นะ
คุณเลยปิดเรื่องนี้เอาไว้เหรอก็ถ้าคุณบอก
งั้นกลับไปที่เหมือง
โอเค
ความจริง
ดีกว่าจะได้เดินทางกลับ
นั้นกลับดีกว่า
เดี๋ยวกลับไปที่เหมืองก่อน
นึกว่างานถนัดคุณ
อ๋อตกใจนึกว่าจะตกซะแล้ว
เธอถนัดหลายเรื่องแต่ใช่นี่คือหนึ่งในนั้น
อ๋อนี่ไง
แต่ระดับการเข้ารหัสนี่ไกลเกินความสามารถของฉัน
อ๋อ อ๋อ
งั้นเราก็ไม่มีทางเลือกเราต้องส่งมอบมาแล้ว
ตรงที่ปากค้อนนั่นแหละคือที่กลับอ่ะ
ไหนบอกว่าสายลับทุกคนในรายชื่อนั้นจะตกอยู่ในอันตราย
ไม่
ถ้าไม่ส่งไปจูเนียร์ก็จะตาย
โอเคกลับด่วน กลับด่วนด่วนอ่ะ
ต้องมีอะไรที่เราทำได้สิ
ฮิกกี้ถ้าคุณจองไม่ได้แล้วใครทำได้
คงไม่มีละทุกคนนั่นไม่ใช่คำตอบ
โอ้เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่มีคนหนึ่งช่วยได้แต่ว่าไม่ใช่แฮกเกอร์ งั้นเหรอโปรแกรมเมอร์
หมายถึงคนที่เขา
ไม่
อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็น่าจะนานพอแล้วเพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับขอบคุณครับ